ชื่อเรื่อง ห้องดับจิตหมายเลขสี่ ในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายแดน มีข่าวลือว่า ห้องดับจิตหมายเลขสี่ไม่มีใครกล้าใช้งานอีกต่อไป เพราะศพสุดท้ายที่นำเข้าไป ลืมตาขึ้นเองต่อหน้ากล้องวงจรปิด และตั้งแต่นั้นมา ทุกตีสามจะมีเสียงเคาะจากด้านใน แม้ไม่มีศพอยู่ในห้องตาม เรื่องนี้เริ่มจากแยม นักศึกษาพยาบาลปีสุดท้าย ที่ต้องฝึกงานรอบกลางคืนที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เธอถูกเวรให้ประจำอยู่แผนกฉุกเฉิน และมีหน้าที่เสริมคือ ดูแลการรับศพในกรณีไม่มีเจ้าหน้าที่เวรกลางคืน เธอได้ยินคำเตือนจากภารโรงชื่อลุงจันทร์ว่า ถ้าคืนไหนมีศพ อย่าเก็บไว้ห้องสี่เด็ดขาดนะหนู อย่าเปิดมันตอนกลางคืน คืนนั้นมีเคสหญิงสาวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ถูกรับเข้ามา ชื่อในเอกสารคือณัฐริกา ไม่มีญาติมารับ ไม่มีข้อมูลประวัติทางการแพทย์ และไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนแน่ชัด ห้องดับจิตว่างแค่ห้องสี่และห้องหนึ่ง แต่ห้องหนึ่งปิดปรับปรุงเนื่องจากระบบแอร์รั่ว แยมจึงไม่มีทางเลือก ต้องพาศพเข้าห้องสี่เพียงคนเดียว เธอไม่กล้าจ้องหน้าศพนานนัก เพราะหญิงสาวคนนั้น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือด แต่ริมฝีปากเหมือนแย้มยิ้มอยู่บางๆ คืนนั้นแยมขึ้นเวรบนห้องพยาบาลตามปกติ แต่ตอนตีสองกว่าๆ เสียงกริ่งเตือนจากระบบกล้องวงจรปิดในห้องดับจิตดังขึ้น เธอเปิดจอมอนิเตอร์ดู แล้วต้องขนลุก เพราะร่างของณัฐริกาขยับช้าๆ จากท่านอนหงายกลายเป็นหันหน้ามาทางกล้อง แยมรีบวิ่งไปหาลุงจันทร์แต่ลุงไม่อยู่ เธอกลับยังห้องนั้นอย่างลังเล จนเจอแค่ความเงียบ ศพยังนอนอยู่เหมือนเดิม แต่กล้องยังจับภาพท่าที่ผิดปกติเอาไว้ชัดเจน เธอตัดสินใจล็อกห้องแล้วกลับไปเวรด้วยใจไม่สงบ คืนถัดมา แยมเรื่องฝันเห็นหญิงสาวคนนั้นมายืนอยู่ปลายเตียง พูดเพียงประโยคเดียวว่า อย่าให้ฉันอยู่ในความมืด หนาว คืนที่สามเธอไปเปิดห้องอีกครั้ง เพื่อดูว่าศพยังอยู่ดีไหม แต่ในห้องว่างเปล่าไม่มีศพ บนพื้นมีรอยเท้าคนเปียกน้ำ เดินเป็นทางไปยังห้องฉุกเฉิน ลุงจันทร์มาบอกความจริงว่า เมื่อหลายปีก่อนมีหญิงสาวฆ่าตัวตายในห้องน้ำโรงพยาบาล เธอชื่อณัฐริกา เพราะแฟนหนุ่มทิ้งและเธอท้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ศพถูกเก็บไว้ที่ห้องสี่เช่นกัน เพราะห้องอื่นเต็ม แต่คืนนั้นศพของเธอหายไปจากห้อง โดยไม่มีใครอธิบายได้ และกล้องจับภาพตอนเธอลืมตาขึ้น แล้วนั่งพิงกำแพง ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนตีสามจะมีเสียงเคาะห้องสี่สามครั้ง และอุณหภูมิในห้องจะลดลงถึง สี่ องศาเซลเซียส แม้ไม่มีศพอยู่เลยตาม หลังเหตุการณ์นั้น แยนลาออกจากฝึกงานทันที เธอไม่กล้ากลับไปเหยียบโรงพยาบาลนั้นอีก ในวันสุดท้ายก่อนออกจากโรงพยาบาล เธอหันไปมองกล้องวงจรปิดที่ทางเดิน และเห็น หญิงสาวผมยาวในชุดคนไข้ ยืนส่งยิ้มให้เธออยู่ หน้าห้องดับจิตหมายเลขสี่ ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น ห้องหมายเลขสี่ยังคงปิดล็อกอยู่เสมอ แต่เสียงเคาะยังคงดังทุกคืน